เกิดมาเพิ่งรู้ครับว่าอะโวคาโดลูกยาวๆพันธุ์ A034 เนี่ยสามารถปลูกในไทยได้ด้วยนะครับ ทุกคนแม็กไปเจอต้นอะโวคาโดพันธุ์นี้นะครับที่อำเภอปากช่องจังหวัดโคราชครับของสวนพี่เหมียว ปกติอะโวคาโดพันธุ์แปลกๆ แบบนี้ต้องใช้พื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลค่อนข้างมากครับแต่พอมาถึงสวนแม็กตกใจมากเลยเฮ้ยที่นี่ปลูกได้แล้วลูกดกด้วย เดี๋ยวเราไปลองล้วงข้อมูลจากพี่เหมียวกันดูไหมครับว่าเขาใช้วิธีการปลูกยังไง ยาวใหญ่จุกจุกจุกเลยครับ เอาไปกินนะห้ามเอาไปใช้งาน <laughs> อะโวคาโดสายพันธุ์นำเข้าจากเวียดนามครับตัวนี้ดูดิลูกยาวมากนะฮะดูดิแล้วมันยาวทั้งนั้นเลยนะ นี่ก็ยาวครับ นี่ก็ยาว แต่อันนี้งอหน่อยนะฮะ <laughs> เนี่ยเลย เต็มต้นเลยครับ สามารถปลูกในไทยได้แล้วนะครับอะโวคาโดสายพันธุ์นี้นะนี่เลยแม็กอยู่ที่โคราชนะครับ ก็มาที่สวนพี่เหมียวนะเขา เพาะพันธุ์กิ่งนะครับแล้วก็ทดลองปลูกแบบนี้จนออกลูกแบบนี้เลยอะโวคาโดสายพันธุ์นี้สามารถปลูกได้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลย ต่อไปนี้เราจะมีอะโวคาโดกินกันทุกบ้านแล้วนะฮะนี่พี่เหมียวเรามีกิ่งพันธุ์เนาะพี่เหมียวขออนุญาต
สวัสดีค่ะเอาเลยค่ะ
ขอ
เนี่ยแสดงว่าชอบปีนเนี่ยตั้งแต่คลิปแรกก็ปีนที่ละ
ชอบปีนชอบปีนโดยเฉพาะปีนเกลียวเนี่ยชอบมาก
โอเคครับ
อันนี้พี่เหมียวเอาเข้ามาปลูกในไทยนานยังครับ
5 ปีแล้วครับต้นนี้
เดี๋ยวตากล้องซูมไปลูกนู้น ใหญ่มาก ใหญ่มากดูดิ
คือแบบเนาะรสชาติเราก็ไม่ต้องพูดเนาะอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
พี่เหมียวชอบกินยาวๆใหญ่ๆชอบจุกๆ
จุกๆมันๆว้าย
อันนี้พี่เหมียวเอากิ่งพันธุ์เข้ามาเองเลยไหมครับ
พี่นำเข้ามาเลยค่ะมาจากเวียดนามใช่
นำเข้ามาเอง อันนี้คือต้นที่พี่เหมียวทดลองปลูกมากี่ปีอะครับ
อันนี้5 ปีนะคะแล้วก็สามารถติดผลได้ตั้งแต่3 ปีแรก
โอ้3 ปีก็ออกลูกแล้วเหรอ่
ใช
ปกติถ้าเราแบบว่าปลูกกันทั่วไปนี่เป็น10 ปียังไม่ออกลูกเลยนะ
อันนั้นลูกต้นพอเมล็ดครับ แต่อันนี้ของเราเป็นต้นเสียบยอด
นี่ออกลูกเยอะด้วยแล้วต้นแค่นี้เองนะครับ
ใช่
และเป็นสายพันธุ์ที่ราคาแพงมาก แพงมากและคนชอบกินมากนะฮะ
ไม่แพงค่ะสดจากแม่สดจากสวนไม่แพง
<laughs> โอเคใครอยากได้กิ่งพันธุ์นะพี่เหมียวเขามีด้วยนะฮะเอาไปทดลองปลูกกันที่บ้านได้นะครับมีพื้นที่หน้าบ้านอย่างนี้ปลูกได้เลยต้นเขาไม่ใหญ่นะครับแล้วให้ลูกดกนะพี่เหมียวเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แม็กเดี๋ยวแม็กเอากลับบ้านด้วยนะกิ่งพันธุ์
เอากลับเนี่ยคือแบบกันเอง500อย่างเงี้ยเหรอ
3 ต้น500 อะโวคาโดพันธุ์ A034 นะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากเวียดนามครับโดยเกิดจากการผสมเกสรข้ามสายพันธุ์ระหว่างพันธุ์แฮสและพันธุ์รัสเซลครับโดยสายพันธุ์แฮสเนี่ยเป็นอะโวคาโดที่มีความนิยมสูงมากครับแต่เนื่องจากปลูกยากจึงทำให้มีราคาค่อนข้างแพงครับและเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถปลูกได้ส่วนต้นแม่ของเขานะครับคือสายพันธุ์รัสเซลเนี่ยต้นใหญ่ลูกดกปลูกง่ายแต่เนื้อไม่ค่อยอร่อยครับจึงไม่เป็นที่นิยมเกษตรกรชาวเวียดนามนะครับเขาก็เอาเกสร2สายพันธุ์นี้มาผสมพันธุ์กันครับจนได้สายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่า A034 ผลปรากฏว่าให้ลูกดกมากครับและลำต้นไม่ใหญ่ที่สำคัญเลยเนี่ยเนื้อมีความเหนียวมันม มากๆครับ แถมยังมีรสชาติดีกว่าสายพันธุ์แฮสเสียด้วยซ้ำครับ และที่สำคัญเลยให้เนื้อที่เยอะมากๆครับ และเม็ดนิดเดียว จึงทำให้สายพันธุ์นี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆครับ ทางสวนของพี่เหมียวนะครับเขาได้นำกิ่งพันธุ์แท้จากเวียดนามมาเสียบยอดในการปลูกครับ ซึ่งพื้นที่ในการปลูกของพี่เหมียวนะครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเองครับ ดังนั้นสายพันธุ์นี้จึงสามารถปลูกได้แทบทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยครับ เอาใครที่อยากได้อะโวคาโดพันธุ์นี้ไว้ปลูกกินที่บ้านนะครับ เดี๋ยวแม็กจะทิ้ง contact ของพี่เหมียวไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนตัวแม็กเองจัดมาแล้วหนึ่งต้นครับ เอามาลองปลูกกินเองที่บ้านครับ